กลับมาชมกันต่อกับเหล่านักแสดงนำครับจาก Love เลย101ภาพยนตร์รักต่างวัยสุดอบอุ่นซึ่งในหนังก็มีเรื่องราวความรักของพี่หม่ำปนอยู่ด้วยจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังกันต่อได้เลยครับ
แต่มีเพลงโดนหนึ่งโดนใจมากเลย
เพลงอย่าง
เพลงจะอยู่เธอจะอยู่คอยใครนี่พบเมียครั้งแรก เจอเมียครั้งแรกเจอ
อ๋อชีวิตจริงใช่ไหมครับ
หมายถึงเมียชีวิตจริง
อีนี่แหละอีที่ปัจจุบันเนี่ย นี่แหละปัจจุบันนี่แหละครั้งแรกเลยเธอจะอยู่คอยใครเนี่ย
เจอมันเขาตะของ
ถึงว่า สังเกตเวลาตัดต่อเวลาน้ำมดมานั่งด้วย
ก็จะยิ้มอมยิ้ม
ก็จะเขินๆใช่
เขิน
เขินๆนะ
อย่างซีนผูกรองเท้าอะไรให้กันเนี่ยเหมือนผมรู้สึกว่าเหมือนน้าหม่ำเอาซีนในชีวิตจริงมาใส่ในหนัง
เป็นอย่าง
เรื่องเกิบเนี่ย เป็นหน้าที่ของแพท อย่าให้ไผมาใส่แทนแพท
ความรู้สึกเหมือนแบบ
ไม่ต้องรู้สึกหรอกจริงๆนั่นแหละ
เขาซื้อรองเท้าบาจามาให้
อ๋
รองเท้าบาจาที่เป็นคาดสีแดง
อ
เขาซื้อมาให้ เขาไปเต้นอยู่วงสรเพชรพินโยเขาอุตส่าห์ไปซื้อมาต่างจังหวัดมาให้เขารู้ว่าชอบรองเท้าบาจาที่เป็นแดงๆคาดอ่ะ ใครเคยเห็นไม่รู้นะเราก็ซึ้งมากเลย แล้วก็เอามามอบให้มันเป็นวันเกิดเราด้วยเรารู้สึก มันเหมือนกับรองเท้านี่แหละ
เหรอ
มันมีเรื่องจริงอยู่นั้นประมาณสัก 20-30%
อ๋อเอาชีวิตเจ้าของเขาไปนำ
เรื่องนี้ แบบเข้าไปด้วยในยุคนั้นด้วย
นี่หนูว่าหนังเรื่องนี้มีเสน่ห์ในทุกๆด้านเลยค่ะทั้งตอนที่คือเวลาที่พ่อเขินอะพ่อหม่ำเขินอะจะเขินแบบเขินจริงๆแล้วมันแสดงออกทางสีหน้าจริงๆว่าเขินอย่างเงี้ยมันเลยดูจริงไปหมดเลยอะ
ไม่ เจอกับนุ่นไปแล้วเจอนุ่นไปครั้งหนึงแล้วหลังเรื่องเฉิมพอมาเล่นเรื่องนี้มันห่างไปกี่ปีแล้วเนี่ย
หลายปี
17
17 ครับ
หลายปี
17 ปีแล้วนะไม่เล่นหนังแบบนี้นะนี่ก็มันก็ยังเขินอยู่แหละพอเล่นไปปั๊บมัน
17ละ
แต่ทีนี้มันเข้ากับเรื่องเนี่ยเพราะคนแก่ไง
ใช่เหมือนคนในเรื่องก็คือต้อง
ดาบตำรวจเล่นเป็นดาบตำรวจแดงดาบแดงอ่ะ
ไม่กล้าสบตาเด็กอยู่แล้ว
ดาบแดงกับน้องแพทถูกไหม
ครับ
ค่ะ
โอ้โหพี่หม่ำของเราผ่านการแสดงหนังมามากมายจริงๆเลยครับแบบนี้ทางเราก็มีเกมมาให้พี่หม่ำลองเล่นดูนั่นก็คือการทายหนังที่ตัวเองแสดงไปนั่นเองมาดูสิครับว่าพี่หม่ำของเรานี่จะทายถูกได้สักกี่เรื่องครับ
เอาละครับเริ่มนะครับ
หนังเรื่องอะไร
นี่ครับอันนี้เรื่องอะไรครับ
ข้างหน้าอันนี้เรื่องคู่แรก เล่นเป็นสุรินทร์ผ่องอินทรีย์
ของนกเอี้ยงไหมครับ
ฮะ
ของนกเอี้ยง
ผ่องนกเอี้ยง เรื่องลูกพี่โน้ตอันนี้คู่แรก
ครับ อันนี้ครับ
อันนี้บริการหน้าหัก ซึ่งฉายไปเมื่อปี2 ปีแล้ว
ใช่ครับ
2 ปีแล้วอันนี้บริการหน้าหัก
ถูกต้องครับ ที่สาม
แย้มสาม
ครับ
แย้มสามแย้มสาม
แย้มสามครับ
แย้มสาม ให้ธัญญาไทย
โอเคธัญญา
อุ้ยอันนี้ไม่รู้เลยอ่ะนานภาพดูนานมากนี่ไม่รู้อะค่ะ
บริการนาฮัก
บริการหน้าหักภาคแรก
ภาคแรก
หน้าเหลี่ยม
หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยม
หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยม
ดูนานมาก
หน้าเหลี่ยมอะไรเห็นไหมตานี่10 ปี10 กว่าเกือบ20 ปีแล้วตายังตกนะฝั่งซ้ายดูมันหนังตามันตกจริง
ที่เป็นซีนที่ว่าแก้ผ้าวิ่งรอบอนุสาวรีย์ไง
ใช่ใช่
นี่อันนี้ซีนี่อนุสาวรีย์เนี่ยหนังตาซ้ายตกเห็นไหมน่ะดูชัดๆสิ
ใช่ใช่
เนี่ยไม่ได้ติดหล่ออะไรหรอก พูดไปเรื่อยเปีย
ไม่ไปกรีดทำไมวะทำไมไม่ไปตัดออก
ไม่ใช่ตาก็แล้วกัน
ต่อไปนะครับ
ถาม
เหรอ
อันนี้เหมือนไม่ได้บอกแค่ลุงพล
นี่ครับ ธัญญา
อันนี้เรื่องอะไรธัญญา
อันนี้ไอ้นั่นน่ะขุนบรรลือ
ขุนบรรลือ
ต้อง
อวยมาหน่อยสิ บ่เถียง
ที่ขุนบรรลือนี่ต่อจากขุนบรรลือยังมีอีกเรื่องนะที่กำลังจะถ่ายเนี่ย
เรื่องอะไรนะครับ
ที่จะถ่ายสิ้นปีนี้ต่อจากขุนบรรลือเนี่ย
เป็นภาคต่อใช่ไหมครับ
เป็นภาคก่อนเป็นภาคก่อน
อ๋อ
หญิงแย้มกับอีเยือน เดี๋ยวจะได้เห็นหนูเล็กจะได้เห็นชมพู่จะได้เห็นตลกทุกคน
มีเขาไหมอ่ะ
เล่นบ้าล่ะ
เล่นสิ
ทำธุรกิจเลย
ซาป่า
ต่อจากไอ้ก่อนขุนบรรลือนะมีที่จะถ่ายเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี่ยหญิงแย้มกับอีเยือน
หญิงแย้ม
นี่ต่อ
ต่อครับ
เรื่องอะไรเนี่ย
ก็มืดตึบคือกันเว้ยเฮ้ย
อะไร
เล่นกับจาพนม
เหมือนต้มยำกุ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ใกล้ใกล้ใกล้ละ
เล่นกับจาพนมเรื่องแรก
ช้างอะไรวะ
องค์บากเหรอ
องค์บากใช่
เออ
องบาก
องค์บาก
องค์บาก
นี่องค์บากนี่20 ปีแล้วนะเนี่ย
เรากับจาพนมก็องค์บากมาแล้วไอ้นี่เหรอเล่นเกมเนี่ย
เคยเล่นดิกู
เกมเหรอเนี่ย ที่เอาไฟมาให้ทายนี่เกมเหรอ
นี่
ที่จริงไม่น่าก็
อันนี้ไม่รู้
ใส่เบิ่งดู
เรื่องนี้
โอ้อันนี้คลาสสิกเลย
อันนี้ไม่คุ้น
หันมาเบิ่งดู
อันนี้
คลาสสิกเลย
เล่นกับนุ่นน่ะเล่นกับนุ่น
เฉิมเหรอ
ใช่
แมนถ้าเชิญเป็นคนขับแท็กซี่จำได้อยู่
เล่นกับนุ่นนั่น
สุดท้ายครับ
แหยม
อันนี้แหยมภาคแรกเลย
อันนี้ที่ผมตัดสินใจเรียนภาพยนตร์นิเทศ
เพราะเรื่องนี้เลยเหรอ
จริงเหรอคะ
ใช่ชอบมาก
แล้วเรียนเสร็จทำไมไม่ไปอยู่กับบอลทำไมเธอไม่อยู่กว่า
ไปทีละ step ครับไปทีละ step ทีละ
ฮะ
step ไปครับ หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
โอเคครับภาพยนตร์เรื่องนี้ Love เลยร้อยเอ็ดนะครับฉายที่ไหนนะคุณเอ็กซ์พุ่มกับ
8 กันยานี้นะครับในโรงภาพยนตร์อีก2 วันนะครับฉายแล้วครับครับ
มาเลยนี้มาเลยนี้พลครับอยากฝากหนังไหมครับคุณพล
ครับ
ก็ฝากเลิฟร้อยเอ็ดไง
วันที่
วันที่
8
8 กันยานะครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็
ธุรกิจเราเป็นไงตอนนี้ทำอะไรนะ
สาป่า ไม่ค่อยดีดอกไม่ค่อยดี
ทำสปาโอเควันที่ 8 มีเอาติดตามคุณช่องคุณได้ใช่ไหม
แต่เราก็มี YouTube อยู่มี YouTube ด้วย ใช่ครับ
ช่องอะไร
ช่องพ่อใหญ่พลครับ
พ่อใหญ่พล
พ่อใหญ่เพชร
ฝากเลยธัญญา
ค่ะก็อยากให้ทุกคนไปชมกันเยอะๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกๆไปดู
ดูได้ทุกคน
ใช่เพราะว่าคือถ้าครอบครัวไปดูอะครอบครัวไหนที่มีปัญหาในเรื่องของปัญหาเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยคืออยาก
พ่อแม่ด้วย
ใช่อยากให้ไปดูพ่อก็จะเข้าพ่อแม่ก็จะเข้าใจลูกลูกก็จะเข้าใจในมุมของพ่อแม่แล้วก็ในมุมของความรักที่จะต้องรออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นรักแรกของนางเอกแล้วเป็นรักสุดท้ายของพระเอกด้วย
ของ รักแรกของนางเอกและครั้งสุดท้ายของดาบแดง
ใช่ค่ะก็อยากให้ไปดูเยอะๆนะคะแล้วก็ค่อยมาคอมเมนต์ติชมกันเยอะๆด้วยถ้าเกิดสนุกก็ฝากบอกต่อด้วยนะคะ8
โอเค
กันยายนนี้ค่ะ
เลิฟเลยร้อยเอ็ดนะครับอ้าวแต่หนังเรื่องนี้ต้องบอกว่ามี2เวอร์ชันนะคุณผู้กำกับคุณเอ็กซ์
ครับครับ
ผู้กำกับที่ออกมาจากคณะคุณบอลนี่มันมี
อันนี้ไฮไลท์
ไม่ต้องย้ำ ก็ได้
มี2เวอร์ชันคือมีอะไรบ้างครับคุณ
เป็นเวอร์ชั่นภาคภาษาใต้ครับกับเวอร์ชั่นภาคภาษาอีสาน
สายสารดูได้ทั่วหมดเลยแต่ถ้า
ใช่ครับ
อีสานนี่ original
จากชุมพรลงไป
ชุมพรลงไปถึง
พูดแล้ว
เบตงเนี่ย เป็นภาษาใต้เลยครับ
14 จังหวัดเนี่ย ภาคโดย
ภาคโดย พี่เอกชัยเจนนี่
ลิล
ลี่
บาวี
บาวีหลวงไก่
ไพศาล
แล้วก็
ทีมพันธมิตรบางส่วน
ใช่ครับ
โอเคนะครับอ้าวขอบคุณนักแสดง3ท่านด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
อังคารหน้าเจอกันใหม่ครับซุปเปอร์หม่ำครับสวัสดีครับ
ก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับหนัง Love เลย101ที่กำลังเข้าฉายในวันพฤหัสที่ 8 กันยายนนี้รับรองว่าครบทุกรสชาติแน่นอนนะครับ สัปดาห์หน้าพบกับแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กพร้อมกับเพลงใหม่ที่กำลังมาแรงผัวทิ้ง
ทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้ง
เพลงเมื่อกี้เพลงอะไรอ่ะ
ผัวทิ้งอะ
เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวผัวทิ้งกันเหรอ
จริงๆเพลงนี้มันควรจะเป็นผู้หญิงร้องถูกไหม
อันนี้เสื้อใครเนี่ยเสื้อแจ๊สเหรอ
ฮะ
ไม่คุยเรื่องเพลงแล้วก็อยากเรื่องเสื้อ
เดี๋ยว ถ้ารุ่นเดียวกันเตะช้อน
และเหตุผลที่พี่หม่ำไม่ไปชิงร้อย
แล้วทำไมผมไม่เห็นที่ชิงร้อยเป็นไรไม่ไป
ลาออกเลย
ก็มันอยู่3คนมันก็ดีอยู่แล้ว
มันก็ดีนั่นแหละแต่ว่ามัน
แล้วมันไม่น่าน้อยใจขนาดนั้นหรอก
มัน
พร้อมกับการมาของเหล่าชิงช้าสวรรค์ทั้งพิธีกรสุดห่าโน้ตเชิญยิ้มครูเทียมกรรมการสุดเข้มอดีตผู้เข้าประกวดเต้ยจักรินและผู้ขับร้องที่รักเพลงลูกทุ่งไรอันการบัณฑิต
จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา
ตอนนั้นมีใครมั่งตอนนั้นมีใครมั่งตอนชิงช้าอันเก่าอ่ะ
อันเก่าชิงช้าสวรรค์ที่พิธีกรนะก็มีจักเรียมซีเรียม
เรียมดาราน้อยเรียมดาราน้อยเหรอ
ใช่ที่ร้องงึกงึกงักอะไรเนี่ย ส่วนกรรมการที่ตัดสินจะเปลี่ยนไปแต่ละฤดูมีครูลบฤดูหนาว
ครูลบแล้วครูบวก
แล้วก็
พร้อมเพลงใหม่ที่ป๋าโน้ตแต่งให้ไรอัน
แต่อย่างไรอันนี่นะ ผมแต่งเพลงให้เพลงเอาไหมขออนุญาตคิดถึง
ลองหน่อยดิ
ขออนุญาต
ไม่เอาได้ไหม
คิดถึงได้ครับ โอ้ย สวรรค์ส่งนดมาเกิดจะไปส่งไอ้เพชรไทยมาทำไม